เต็มเต็ม97เนี่ย
<laughs> ครับ ปีสุมานะครับ แยกปุ้นนะถ้าเกิดผมซื้อไปปุ้นจะไปไหนเลี้ยวซ้ายไปเนี่ย
เลี้ยวซ้ายไปไหนบ้านซ่าน
ไปบ้านซ่านแล้วมันพดไหนครับ
วัดคุณกะหาดไรแม่จริมอย่างคุณกะ
อ๋อแล้วไปทางแม่จริมนั่นแหละ
แล้วอย่าไปไหนอัน
แม่จริมครับตรงนี้ใกล้
เออไปนี่โก้งสี่แยกหน้านี่นี่
ถ้าไปในปุ้นก็ได้เหมือนกัน
ไปนี่ตั้งเราปกแป๊ก
อ๋อโอเค
ไปนี่ตั้งตรงเลย
โอเค ขอบคุณครับ
เจ้า
<laughs>
แล้วไปอันสี่แยกลุงภูทรนั่นเนอะ
โอเคครับ
เจ้า
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับพบกับผมสุเขต Sapae Sapa Channel อีกเช่นเคยนะครับสำหรับ EP นี้ครับคุณผู้ชมครับก็จะเป็นช่วงระหว่างทางบ้านท่าลี่นะครับมาที่บ้านน้ำมวบนะครับแล้วก็จะไปจบที่ประมาณบ้านห้วยสอนนะครับคุณผู้ชมครับก็ เป็นการเดินทางใน EP ที่ 34 แล้วนะครับก็เดินทางกันมาอย่างยาวนานนะครับ เป็นทางครึ่งทางแล้วนะครับคุณผู้ชมครับที่เราเดินทางร่วมกันมาเนาะ ถนนหนทางในช่วงนี้นะครับผมก็ยังใช้ถนนหมายเลข1243อยู่เช่นเดิมนะครับยังไม่ได้เลี้ยวไปที่ไหนนะ สัญญาณโทรศัพท์ในช่วงนี้นะครับก็มีบ้างหายบ้างนะครับ ของผมใช้คลื่น เครือข่ายสีฟ้านะครับอาจจะไม่ค่อยมีสัญญาณที่ดีเท่าไหร่เนาะแต่ผมคิดว่า สีเขียวน่าจะใช้ได้ดีนะครับแถวนี้นะเพราะว่า ยังมีชาวบ้านที่มีหมู่บ้านอยู่แถวนี้เนาะนะครับดังนั้น คลื่นสีเขียวเนี่ยคิดว่าน่าจะมีสัญญาณอยู่ชัดเจนมากกว่าชาวบ้านเขานะครับ เมื่อโค้งสักครู่นะครับ ทางขวามือนี่เจอพี่ๆเขาขี่ จักรยานยนต์วิบากนะครับ มอเตอร์ไซค์วิบากกันด้วยนะ ผมก็กดแตรทักทายไปนะฮะ ไม่แน่ใจว่าแกจะรู้หรือเปล่าว่าผมกดทักหรือกด อะไรนะ เพราะว่าเห็นแกทำหน้างงๆนะฮะว่าเอ๊ะใครมากดแตรใส่ปิ้นๆนะฮะ ก็ทักทายกัน ผมนี่ก็อยากจะมีมอเตอร์ไซค์แบบนี้ขี่อยู่บ้างนะครับคุณผู้ชมครับ แต่ว่า ยังไม่มีตังค์นะ เอาตรงๆก็ไม่มีตังค์นี่แหละนะครับ แล้วก็ มีช่วงหนึ่งที่ได้มีโอกาสกลับมาบ้านนะครับ ก็ลองขี่มอเตอร์ไซค์เล่นๆไปทำธุระนู่นนี่นั่นนะฮะ หลังจากที่ไม่ค่อยได้ขี่นะครับ ผลปรากฏว่านะครับปวดเมื่อยตามร่างกายหนักมากนะฮะนะครับ การขี่มอเตอร์ไซค์ท่องเที่ยวนี่ ถึงแม้ว่าจะเป็นอีกเรื่องนึงที่น่าสนใจนะครับ แต่ว่าถ้าหากว่าใครมีสุขภาพที่ไม่ค่อยจะสมบูรณ์นะเนาะ ก็อาจจะทำให้เกิดความลำบากกัน นิดนึงนะครับ อย่างผมเนี่ยไม่ได้ขี่มอเตอร์ไซค์นานมากครับตั้งแต่ ช่วง 4-5 ปีหลังมาเนี่ยนะครับ ไม่ได้ขี่มอเตอร์ไซค์เลยนะ ดังนั้น การขี่มอเตอร์ไซค์นานๆก็ทำให้ผม เจ็บปวดโอดโอยได้เหมือนกันครับ
Life in a world that keeps changing. Think that it's progress you're making. Copy and paste pretty faces all the time. Pictures so perfect we play through. Only 'cause you set up the angle. Web that you weave got us tangled.
เคยคิดจะมี plan อยู่นะฮะว่าจะขี่มอเตอร์ไซค์เที่ยวบ้างครับคุณผู้ชมครับ เพราะว่าในบางจุดบางมุมเนี่ยผมมองว่ามอเตอร์ไซค์จอดได้สะดวกกับผมมากนะครับ ผมขับรถยนต์บางทีจะจอดนี่ก็ต้องระวังนะฮะว่าอยู่ในโค้งไหมนะฮะจะขวาง น้าๆท่านอื่นที่ใช้ถนนร่วมกันหรือเปล่าอย่างเงี้ยนะครับ การที่ใช้มอเตอร์ไซค์ขี่ก็เป็นอีกทางเรื่องนึงที่น่าสนใจครับ แต่คงจะไม่ได้ใช้มอเตอร์ไซค์ขี่แบบล้วนๆแบบข้ามจังหวัดแบบนั้นเลยนะครับ อาจจะใช้วิธีแบบเหน็บมอเตอร์ไซค์ไปด้วยแบบเนี้ยนะก็น่าจะเป็นอีก การท่องเที่ยวอีกแบบนึงที่น่าสนใจนะครับ
Now, see it now, see now. You'll be living your good life. Catch a glimpse of the outside, then you see me now, see me now, see me now. Don't need any timeline to prove that this is my life. I can see it now, see it now, see now. Beautiful people still make mistakes. It isn't perfection, what is it we chase? Bow for your 15 seconds of fame. It's your time. Give me the messy, give me the pain. A rose will not grow without the rain. I wanna be someone who says there's more than meets the eye. Show off your fantasy reality, whoa. That's yours, but I'll keep doing mine. You'll be living your good life. Catch a glimpse of the outside, then you see me now, see me now, see now. Don't need any Timeline to prove that this is my life. I can see it now, see it now, see now. You'll be living your good life. Catch a glimpse of the outside, then you see me now, see me now, see me now. Don't need any timeline to prove that this is my life. I can see it now, see it now, see now. Best foot forward, don't catch you slipping. Never know the things that you're feeling. Capture your body, get your best side. Breathe in the world, fake us a smile, walking the lines fine. But I hope one day you'll break through. You'll be living your good life. Catch a glimpse of the outside, then you see me now, see me now, see now. Don't need any timeline to prove that this is my life.
วิวทิวทัศน์ช่วงนี้ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับคุณผู้ชมครับถึงแม้ว่าจะเข้าสู่เขตชุมชนแล้วก็ตามนะก็จะเป็นผมถ้าเข้าใจไม่ผิดนะน่าจะเป็นช่วงไร่ข้าวโพดบ้างนะครับแล้วก็อาจจะมีการปลูก ยางพารากันบ้างนะครับคุณผู้ชมครับ ก็ วิวทิวทัศน์ยังใช้ได้นะครับยังสวยงามนะครับ อีกสิ่งหนึ่งนะครับคุณผู้ชมครับถนนเส้นนี้ไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวมาเท่าไหร่ครับไม่ค่อยจะได้รับความนิยมสนใจจากนักท่องเที่ยวเหมือนทาง ท่าวังผาปัวนู่นนะฮะท่าวังผาปัวบ่อเกลือทุ่งช้างอะไรอย่างเงี้ยทางนู้นเขาจะมีนักท่องเที่ยวไปเที่ยวกันมากกว่าแต่ว่า ทางเวียงสานะครับเส้นทางนี้ด้วยความที่มาแล้วเนี่ยเป็นทางที่ค่อนข้างจะเปลี่ยวแล้วก็ไกลนะครับห่างไกลจากจุดท่องเที่ยวแหล่งท่องเที่ยวที่น่าสนใจเนี่ย นักท่องเที่ยวก็เลยมาน้อยนะครับ ขับรถกันมาเรื่อยๆครับคุณผู้ชมครับ 44 กิโลเมตรจากหน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาติศรีน่านนะครับ ใช้ระยะทางประมาณ 26 กิโลเมตรจากบ้านสาลี่ครับคุณผู้ชมครับก็จะมาถึงบ้านน้ำมวบกันแล้วนะครับ ผมต้องเลี้ยวซ้ายข้างหน้านะครับถ้าเกิดเราตรงไปเนี่ยจะเป็นทางที่ใช้ในหมู่บ้านเนาะ ทีแรกก็ว่าจะตรงไปแหละนะครับคุณผู้ชมครับแต่ว่า ไม่แน่ใจว่าจะไปถูกหรือผิดยังไงนะครับก็เลยต้องเลี้ยวซ้ายไปตามทางตามป้ายไปก่อนนะครับหลังจากนั้นก็จอดถามทางกับคุณป้าคนหนึ่งนะครับแต่ว่าในคลิปผมเรียกเขาว่าคุณพี่นะฮะเพราะด้วยความที่อยู่กรุงเทพนานเนาะเจอใครก็เรียกคุณพี่ไว้ก่อนนะฮะแต่ว่าจริงๆแล้วเวลาที่เราอยู่ต่างจังหวัดเนี่ยเราจะเรียกคุณน้าคุณป้าคุณอาคุณนู่นคุณนี่นะครับ คือเคยมีครั้งหนึ่งครับ เคยเรียกแม่ค้าท่านหนึ่งที่มาขายของ ตอนนั้นรู้สึกจะจังหวัดแพร่นะ ก็เรียกคุณพี่นี่แหละนะฮะ ปรากฏว่าเขาโกรธฮะเขาโกรธอารมณ์ประมาณว่า ไม่ให้เกียรติเขานะ จริงๆอ่ะผมไม่น่าจะรุ่นลูกชายเขาแล้วนะฮะ ผมก็เลยได้ขอโทษขอโพยไปแล้วก็อธิบายให้เขาฟังนะครับ ว่าอยู่กรุงเทพนะฮะ ถ้าผมเรียกใครคุณป้าขึ้นมานี่ บางท่านนี่เคืองฮะ โกรธฮะ ไม่ต้องใครที่ไหนฮะ มีแผนกผมแผนกนึงฮะ มีมนุษย์ป้าอยู่คนนึงนะ ถ้าเรียกคุณป้าขึ้นมานี่ผมว่าเขาคงจะเคืองผมยันลูกบวชเลยทีเดียวนะครับ
And you see me now, see me now, see me now. Don't need any timeline to prove that this is my life. I can see it now, see it now, see now. Best foot forward, don't catch you slipping. Never know the things that you're feeling. Capture your body, get your best side. Breathe in the world, fake us a smile, walking the lines fine. But I hope one day you'll break through. You'll be living your good life. Catch a glimpse of the outside, then you see me now, see me now, see now.
เต็มเต็ม97เนี่ย
<laughs> ครับปีสุมานะครับแยกปุ่นนะถ้าเกิดผมสื่อไปปุ่นจะไปไหนเร็วเร็วไส้ไปเนี่ย
เรื่องสายไปไหนบ้านซ่าน
ไปบ้านซ่านแล้วมันพดไหนครับ
วัดคุณกะหาดไรแม่จริมอย่างคุณกะ
อ๋อแล้วไปทางแม่จริมกันเลย
ไล่อย่าไปไหนอัน
แม่จริมครับตรงนี้ใกล้
ไปนี่โก่งสี่แยกหน้านี่นี่
ถ้าไปในปุ่นก็ได้เหมือนกัน
ไปนี่ตั้งเราปอกแป๊ก
อ๋อโอเค
ไปนี่ตั้งตรงเลย
โอเค ขอบคุณครับ
เจ้า
<laughs>
แล้วไปอันสี่แยกลุงภูทรนั่นเนอะ
โอเคครับ
เจ้า
ขอบคุณครับ
Life in a world that keeps changing. Think that it's progress you're making. Copy and paste pretty faces all the time. Pictures so perfect we play through. Only 'cause you set up the angle. Web that you weave got us tangled, caught in what's before our eyes. Show off your fantasy reality, whoa. That's yours, but I'll keep doing mine.
หลังจากได้สอบถามทางเพิ่มความมั่นใจมาแล้วครับคุณผู้ชมครับผมก็ต้องไปตามทางที่พี่เขาบอกนี่แหละนะฮะ ถ้าตรงไปครับคุณผู้ชมครับจะไปอำเภอเวียงสาแล้วก็อำเภอเมืองน่านได้นะครับก็จะไปโผล่ จะผ่านทางบ้านจอมจันทร์นู่นนะฮะ แล้วก็รู้สึกจะไปผ่านตรง การอาชีพเวียงสานะครับถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะครับคุณผู้ชมครับแล้วก็ถ้าเลี้ยวซ้ายมาเนี่ยเลี้ยวขวานะครับขออภัยถ้าเลี้ยวขวามาก็จะมาที่อำเภอแม่จริมแล้วก็เข้าอำเภอเมืองน่านได้เหมือนกันนะครับ ใน GPS นะครับในแผนที่ใน Google Map เนี่ยจะบอกว่ามีปั๊มปตท.นะครับคุณผู้ชมอย่าไปหลงเชื่อนะฮะจะเป็นปั๊มหลอดนะฮะ <laughs> นะครับผมคิดว่าชาวบ้านเขาน่าจะทำมุกเล่นๆนะฮะทำมุก แบบเอาฮากันอย่างเงี้ยนะครับก็คือเขาปักไปว่าเป็นปั๊มปตท.นะแต่จริงๆแล้วจะเป็นปั๊มหยอดเหรียญนะครับจะเป็นตู้หยอดเหรียญน้ำมันนะครับสำหรับชาวบ้านแถวนี้นะครับเพราะว่าปั๊มใหญ่ๆแถวนี้ไม่มีแล้วนะ ดังนั้นการที่ชาวบ้านใช้รถมอเตอร์ไซค์คันเล็กๆนะครับก็ต้องอาศัยปั๊มน้ำมันหยอดเหรียญแบบนี้แหละนะครับหรือว่าอาจจะเป็นการ อุดหนุนน้ำมันใส่ขวดจากร้านค้าข้างทางแถวๆนี้แหละนะครับ
Line. You'll be living your good life. Catch a glimpse of the outside, then you see me now, see me now, see now. Don't need any timeline to prove that this is my life. I can see it now, see it now, see now. You'll be living your good life. Catch a glimpse of the outside, then you see me now, see me now, see me now. Don't need any timeline to prove that this is my life. I can see it now, see it now, see now. Best foot forward, don't catch you slipping. Never know the things that you're feeling. Capture your body, get your best side. Breathe in the world, fake us a smile, walking the lines fine. But I hope one day you'll break through. You'll be living your good life. Catch a glimpse of the outside, then you see me now, see me now, see now. Don't need any timeline to prove that this is my life. I can see it now, see it now, see now. You'll be living your
หลังจากผ่านเขตชุมชนมาแล้วครับคุณผู้ชมครับก็จะเป็นถนนแบบนี้เหมือนเดิมนะครับก็มีความกว้างพอสมควรนะครับเส้น แบ่งกลางถนนเส้นขาวนะครับอาจจะไม่ค่อยเห็นชัดเจนนะครับยังไงก็ใช้ความระมัดระวังกันสักนิดนึงนะครับ ก็ ช่วงนี้ก็ประมาณ5 โมงกว่าแล้วนะครับก็จะเย็นพอสมควรนะรถสัญจรไปมาก็ค่อนข้างจะเยอะนะครับยังไงก็ใช้ความระมัดระวังกันนิดนึงนะครับ
Life in a world that keeps changing. Think that it's progress you're making. Copy and paste pretty faces all the time. Pictures so perfect we play through, only 'cause you set up the angle. Web that you weave got us tangled, caught in what's before our eyes. Show off your fantasy reality, whoa. That's yours, but I'll keep doing mine. You'll be living your good life. Catch a glimpse from the outside, Then you see me now, see me now, see now. Don't need any timeline to prove that this is my life. I can see it now, see it now, see now. You'll be living your good life. Catch a glimpse of the outside, then you see me now, see me now, see me now. Don't need any timeline to prove that this is my life. I can see it now, see it now, see now.
เนี่ยครับก็จะสลับกับหมู่บ้านไปนะครับ แล้วก็ ที่ทำมาหากินทางเกษตรของชาวบ้านนะครับ ก็เป็นสวนข้าวโพดบ้างนะฮะ แถวนี้ผมไม่ค่อยจะเห็นสวนยางเท่าไหร่นะครับ ก็แปลกเหมือนกันนะ ช่วงที่ขึ้นดอยแถวนี้นะครับ บางทีใส่เกียร์ไม่เหมาะสมกับความเร็วไม่เหมาะสมกับรอบก็อาจจะทำให้ผมอืดขึ้นมาสักนิดนึงนะครับ ก็มีบางช่วงบางตอนที่อาจจะแว้งแล้งแล้วนะครับ สมองเริ่มจะไปแล้วนะครับ ด้วยความเพลียสะสมนะ แต่ก็ยังพอเข้าไหวครับคุณผู้ชมครับ ผมก็ใส่เกียร์3เกียร์4คาไว้อย่างเงี้ยนะฮะ ก็ขับอยู่ประมาณ 60 70 80 ไม่เกินนี้นะฮะ เพราะว่าเหนื่อยแล้วนะครับ ไม่อยากจะเปลี่ยนเกียร์บ่อยนะครับ ถ้าหากว่าใครขับรถเป็นเกียร์ออโต้มานะครับ ก็คิดว่าน่าจะสะดวกกันมากกว่านะ
Don't need any timeline to prove that this is my life. I can see it now, see it now, see now. You'll be living your good life. Catch a glimpse of the outside, then you see me now, see me now, see me now. Don't need any timeline to prove that this is my life. I can see it now, see it now, see now. Best foot forward, don't catch you slipping. Never know the things that you're feeling. Capture your body, get your best side. Breathe in the world, fake us a smile, walk in the lines, fine. But I hope one day you'll break through. You'll be living your good life. Catch a glimpse of the outside, then you see me now, see me now, see now. Don't need any timeline to prove that this is my life. I can see it now, see it now, see now. You'll be living your good life. Catch a glimpse of the outside, then you see me now, see me now, see me now. Don't need any timeline to prove that this is my life. I can see it now, see it now, see now.
Life in a world that keeps changing. Think that it's progress you're making. Copy and paste pretty faces all the time. Pictures so perfect we play through, only 'cause you set up the angle. Web that you weave got us tangled, caught in what's before our eyes. Show off your fantasy reality, whoa. That's yours, but I'll keep doing mine. You'll be living your good life. Catch a glimpse from the outside, then you see me now, see me now, see now. Don't need any timeline to prove that this is my life. I can see it now, see it now, see now. You'll be living your good life. Catch a glimpse of the outside, then you see me now, see me now, see me now. Don't need any timeline to prove that this is my life. I can see it now, see it now, see now. Beautiful people still make mistakes. It isn't perfection, what is it we chase? Bow for your 15 seconds of fame. It's your time. Give me the messy, give me
เนี่ยครับขับรถไปจอดชมวิวไปผ่านหมู่บ้านไปขับช้าๆชมวิวไปเนาะก็เป็นอีกบรรยากาศหนึ่งที่ ฟินมากๆเลยนะครับคุณผู้ชมครับอาจจะต้องใช้ความเร็วกันต่ำๆนิดนึงนะครับเวลาเข้าหมู่บ้านเนาะเนี่ยครับอย่างสัตว์เลี้ยงบางทีก็ข้ามถนนเดินทอดน่องอะนะฮะบางทีก็อาจจะเจอ พี่ป้าน้าอาข้ามถนนเอาไปซื้อกับข้าวอะไรเงี้ยนะครับยังไงก็ระมัดระวังกันหน่อยนะครับ
Catch a glimpse of the outside, then you see me now, see me now, see now. Don't need any timeline to prove that this is my life. I can see it now, see it now, see now. You'll be living your good life. Catch a glimpse of the outside, then you see me now, see me now, see me now. Don't need any timeline to prove that this is my life. I can see it now, see it now, see now. Best foot forward, don't catch you slipping. Never know the things that you're feeling. Capture your body, get your best side. Breathe in the world, fake us a smile, walk in the lines, fine. But I hope one day you'll break through. You'll be living your good life. Catch a glimpse of the outside, then you see me now, see me now, see now. Don't need any timeline to prove that this is my life. I can see It now, see it now, see now. You'll be living your good life. Catch a glimpse of the outside, then you see me now, see me now, see me now. Don't need any timeline to prove that this is my life. I can see it now, see it now, see now. Life in a world that keeps changing. Think that it's progress you're making. Copy and paste pretty faces all the time. Pictures so perfect we play through, only 'cause you set up the angle. Web that you weave got us tangled, caught in what's before our eyes. Show off your fantasy reality, whoa. That's yours, but I'll keep doing mine. You'll be living your good life. Catch a glimpse from the outside, then you see me now, see me now, see now. Don't need any timeline to prove that this is my life. I can see it now, see it now, see now. You'll be living your good life. Catch a glimpse of the outside, then you see me now, see me now, see
ทางคดเคี้ยวที่ผ่านมาเนี่ยนะครับคุณผู้ชมก็ถือว่าเป็นการวอร์มเครื่องแล้วกันนะครับ เพราะว่าช่วงที่โหดเนี่ยยังมีอีกเยอะพอสมควรนะครับ ช่วงยากๆนี่อยู่แถวจังหวัดน่านจังหวัดพะเยาจังหวัดเชียงรายเนี่ยเพียบเลยนะครับ ทางที่ผ่านมาที่ว่าจะยากแล้วนะคุณผู้ชมนะผมมองว่ายังไม่ยากเท่าที่เราจะไปเจอกันในข้างหน้านะครับ ข้างหน้าเนี่ยจะลำบากกว่านี้เยอะนะครับ
Give me the messy, give me the pain. A rose will not grow without the rain. I wanna be someone who says there's more than meets the eye. Show off your fantasy reality, whoa. That's yours, but I'll keep doing mine. You'll be living your good life. Catch a glimpse of the outside, then you see me now, see me now, see now. Don't need any timeline to prove that this is my life. I can see it now, see it now, see now. You'll be living your good life. Catch a
ถึงบ้านห้วยสอนกันแล้วครับคุณผู้ชมครับผมขออนุญาตลาคุณผู้ชมไปตรงนี้เลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านชมวิวจากมุมสูงใน EP หน้านะครับฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ
life. I can see it now, see it now, see now. Best foot forward, don't catch you slipping. Never know the things that you're feeling. Capture your body, get your best side. Breathe in the world, fake us a smile, walk in the lines, fine. But I hope one day you'll break through.
You'll be living your good life. Catch a glimpse of the outside then.